สวัสดีครับ วันนี้นะครับ มาเก็บผลผลิตมันฝรั่งนะครับ มันนาลูนะครับ ในเขตพื้นที่อำเภอเวียงป่าเป้า ของป้าติ๊บนะครับ บ้านอย่างนะครับ
ติ๊บครับบ้านประสานครับ
บ้านปราซานเนาะวันนี้เป็นผู้ทดลองทดสอบใช้ปุ๋ยอินทรีย์คาซากุระแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ ซากุระนะครับ ซากุระเขียวซากุระแดงซากุระฮิเมตเนาะ
สองอย่างเลย
ครับผมเริ่มต้นนี่ปุ๋ยที่ใส่นี่ใส่ปุ๋ยอย่างห้องครับ
เริ่มต้นร้องพื้นในแต่ปุ๋ย สีซากุระ
ใส่กี่แกนครับซากุระ
สามสามแกนครับ
ใส่สามแกนแล้วก็ใส่เคมีมีสูตรอย่างพอครับ
ทีนี้มีสูตรสิบห้าหนึ่งแกน
สิบห้าแกนหนึ่ง แล้วก็
ก็ สูตรสิบสามเสาเอ็ดถึง
แแกนหนึ่งแสดงว่ารอบแรกนี่ใส่อยู่ห้าแกนเนาะ
แกนรอบแรกเออห้าแกน
ปุ๋ยอินทรีย์ค้างคาวซากุระสามแกน ปุ๋ยเคมีสูตรสิบห้าหนึ่งแกนสูตรสิบสามแกนหนึ่งแล้วแหมเตื้อใส่ปุ๋ยรอบรอบไหนครับ
ใส่สูตรสิบสามเสาเอ็ดกัน ตอนที่เขาตอนน้องกบครับ
ครับ
เป็นสองลูก
แล้วตอนใส่ไปแล้วรู้สึกมันยังไงการงอกกันอะไรโอเคก็ครับ
ความงอกดีกว่าครับตัวตัวที่ใส่ สีนี่นะ
แปลงนี้เนาะแปลงนี้ที่เขาทดลอง
ครับแปลงนี้ครับแปลงเนี่ย
ครับทดลองแล้วก็พอใจก็ครับเรื่องเรื่องการใช้
พอใจครับ
แล้วก็ตัวซากุระฮิวเมตซากุระเขียวซากุระแดงอันนั้นก็พ่นอยู่
ครับตอนหลังจากนั้นก็พ่น สองตัวนี้
ครับ
ต่อเนื่องเลย
รู้สึกว่าต้นมันแข็งแรงมันเขียวมันอย่างขึ้นนี้เนาะ
นอกันนักเลย
นอนนั่งตัวเนาะ
ใส่คุบใส่ยังนัก
เวลาคุดดูอย่างนี้ก็หัน
อ่า
อ่า ใจซากุระเขียวซากุระแดง ซากุระฮิเมตฉีดพ่นเนาะ แล้วก็ ส่วนปุ๋ยนี่ใจปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์ค้างคาวซากุระชนิดผงผสมตะโค รองพื้นก่อนปลูก นี่ทดลองแค่ไร่เดียวไม่ได้นะ โอ้ย ครับแล้วก็ในเรื่องของผลผลิตต่อไร่
ผลิตต่ออะไรได้
อ่าครับตอนนี้เฉลี่ยได้ประมาณเท่าไหร่ครับต่อไร่
สี่ตันสามครับ
สี่ตันสามครับที่ทดลองนี่นะเข้าใจกับครับสี่ตันสามเนี่ย
พอใจนะครับ
หน่วยไปจะได้พ่อง
หน่วยใหญ่ด้วยหน่วยนักครับ
เลี่ยงกันก็เสมอกันเนาะ